สวัสดีครับท่านผู้ชมบ้านสวนชายทุ่งชมดอยครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ ขายถูกบ้านสวนวิวดอยจำนวน ยี่สิบ ไร่ครับ มีอาคารบ้านพักจำนวน สาม หลังครับ เป็นสวนผสมต้นไม้หลากหลาย และลำไยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ต้นครับ มีโรงรถจำนวน สาม โรงจอดรถได้ เจ็ด คันครับ มีอาคารระเบียงชมวิวครับ สวยงามครับ มีอ่างกักเก็บน้ำจำนวน สี่ อ่าง รวมพื้นที่ สาม ไร่ บ้านที่ติดถนนมีความยาวถึง สี่ร้อย เมตรครับ สำหรับท่านที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่เราได้ครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด แปด สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ แปด แปด สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ